เออแล้วหัวคักแม่นบ่ทิศติดรอดเว้าถ่ายคลิปแล้วเพิ่นบ่เว้า
ยังไทยยังผิดเจ้าเด้อ บ่งไทยบ้างแล้ว
เออ
ดัง
ใหญ่ปีนมาได้ไหม
แปดโมงเก้า
บ่บ่
โอ้ยตายแล้ว
ว่า
บ่อยากเข้าฮอดกล้องมึงได้ไปชาลัด
โอ้ยแต่ว่าสิดังกันเนาะ
มีหัวเก่า
ไม่อยากแข่งกับลงไปเช้า
เจ้า บ่ได้เบิ่งบ่ตาจำเนียงอะ
ต้องกันได้เพจก็นำดาวก็ยังไม่
เนาะ
คนด้วยโทรศัพท์เปิดโอนเลย ทางเราได้คนลาวแล้ว
อืม
พวกนั้นลูก
เรา เราบ่เอาอันพลังเนาะ
ลูกตานั่นนั่น
ออกแล้ว
ที่ออกแล้วลูกตาแหวง
เอาพลังมาเห็ดสวนเรียนบอก
อืม
โอ้ยทุเรียนจนสิตายหมดเลยบอกเคยบอกหันอ๋อ
คือว่าซั่น
แต่ว่าแต่ชมเรื่องมันไม่มันชมมันตัดต้นมันจะไปครึ่งนึงเลยนะ
คันว่าคนก็
ขอคำ
อันนั้นอยู่เนาะใส่อันนั้นอยู่เนาะ
คำเตือนเตือนลุงสองคำเสือเอลุง บุคคลรับเอา
คันเป็นคนก็เนาะอยู่ในห้อง
คือลูกเคยว่า
ไอ ซี ยู อยู่เนาะใส่ออกซิเจน
อืม
มันลูกตะแวง
อยู่เนาะ
แต่ออกซิเจนนะ
แฮกเฮ็ดเนาะตายหมดทั้งที่
<laughs> ถอดออกซิเจนบ่ได้ก็เป็นเรียบร้อยหมดนั่น
เขาก็ไปช่วงบ้านกูก็โชว์มันนั่นอยู่ของตาแหลกของเจเจมันเลย
ใช้เลยจอกจะว่างใช่เลย
เอ๊ะ
นี่บ่
บักกันกับบักอันนั้น
บ่เอาตัวน้ำเหลืองนี่นะ
บ่พอเลย
บักมุนมี
พอได้บ่เออ
พอเลยเบียร์
อยู่ใช้ก็สวนเจ้า
อยู่เลยมันปั๊บมันเด้
บ่
บนลงลังอันนี้ลังมันเขา
เราช่องคักเลย
เออปั๊มเนาะ
คักเรื่องติดช่องคักเลย
ปั๊มยัง ปั๊มน้ำมัน
เอา
เออบ่มีดอกปั๊มมันน่ะ
ลังอันนี้ ลังเขาที่มันขุดเก่าอันนี้
ปั๊มน้ำมันแล้วบ่มีดอกปั๊มน้ำ
อ๋อมันบอก
เออ ลังปลายางเอมันยางเอ แดงแดงซินเอแดง
ลังนั้นเขาเทมแล้วบอกลังมันขุดเก่ากันจะเก็บไปขายนี่
บ่นึกว่าจะเก็บมาไว้
เขา
แดง
ยังนั่นอยู่
เออ
อ่ายามเขาปิดเขาก็ปิดเนาะ เออ คิดในหัวว่าเขาบ่มานั่นต่อแล้วก็สิ
เออ
นึกว่าเขาเทมเลยจะเก็บไปขาย
ยกเลิกนะ
แม่นยังเนาะ
แม่นบ่ทิศ
จัด
เขาเปิดเขาก็เอายามมังคุดเขาก็เปิด เออ แต่มังคุดก็
ไปมือเขาเก็บมังคุดขายมือนี่
ว่าได้ติดติดติดตัดคุณ
มีมาใช้มงกุฎ
มีบ่คุณนะ
โอ้โห
จะมันสิหมดพอแห้งแหละ
ยังลายอยู่ด้วย
บ่เขาชื่อบ่โลเท่าไหร่เขาชื่อ
หักกระดอกคำบ่หักกระทำหัวไปมือ
โล โลห้าสิบบาทเขาก็ขายแล้วบ่เนาะ
เออบอกในหัวเลย
บอกแล้วนะโหเขาให้เก็บแล้วเขาการเก็บคือจะเขาจะเก็บหน่วยตัวไหนมันจึง
อืม เออมันมีบ่ล่ะมือแก็บมื่น
มีบ่เราเขาสิไปเก็บ
เออ
มาดิบเจ้าเก็บหะรถ
บ่ยัน ยันทึกหน่วยเขียวหันยันมันบ่ชุก
อ่อนๆแอนๆเจ้าเอาเมื่อรถ
เจ้าบ่จักเขียวบ่จักแดงติ บ่
บ่ยักเคยเก็บเอาตามขี้ดินนั่นไหนเด็กน้อยกินหันพวก
อ้าว แล้วในขี้ดินน่ะมันเป็นสีอะไรมันในขี้ดิน
เออเป็นจะเห็นเนาะ
เก็บเอาที่ดิน
น่ะเป็นสีอะไร
มัน
ให้เลย
แดงหรือเขียว
ออกแดงนั่นแหละ
แน่
บ่
ฮะ
ยังหลายบ่บืนที่ไปเก็บ
มันโตลงที่ดินแล้วมันดำ
เพราะว่าลูกเขาไอ้เพ่มลูกเขานั่นมาเนี่ยลูกเขาบอกชนมาเลย
บ่บืนที่ไปเก็บจะเครื่องมือ
อืมแม่นะ
คนเฮาก็เนาะบ่ว่าบ่จักเขียวบ่จักแดงออกมาฮอดนครศรีธรรมราชเนาะ
พอได้เงินเนาะ อืม
โลห้าสิบสิบโลเท่าไร
เนาะ
บ่บ่ยักได้คอยเนี่ยนั่น
เจ้าเนาะ
บ่ว่าดอก
เด้
นักแข่ง
ในหัวคอยเก็บที่ห้องบน
<laughs> บ่จักเขียวบ่จักแดงจะมาฮอด
เราเก็บ
นครศรีธรรมราช
อืม
เบิ่งมันล่นนะหันโนกินก็ลอกกินหันกองกองอยู่หัน
แม่นบ่ทิศ
นะ
เออคักเนาะ
โลห้าสิบสิบโลก็ห้าร้อยแล้วเว้ย
บอกเขาก็เอาลูกที่มันชวนหน่อยนึงมันออกแต้มที่
ในหัวก็เห็นว่าลุงน้องคอยบอกคักเลยเนาะ
เออ
บ่ยบ่เป็นเพื่อนกันบ่เห็นเนาะ
ที่ มงคุดล่นกองกองอยู่
ทำก็มีแบบโพสกับแบบตั้งเมนแบบใดแบบสาธารณะบ่โดยเฉพาะเพื่อน
เออ เออ แน่มาแล้ว
เนาะ
แบบแบบเห็น
อืมบ่ย่านดอกทิศเอ้ย
โอ้ยในหัวคอยบ่มีเฟซก็ดอกในหัวคอย
เออสาธารณะก็เห็นหมดแล้วภายๆก็เห็นหมด
เออ
เรามีแต่นั้นชื่อๆเราหันมีแต่เบอร์ชื่อ
มีแต่ช้างแท้
เพราะเพื่อนบ่หรือว่าเพื่อนของเพื่อนก็เห็นได้อย่างเห็นแล้วแต่ต่างกัน
อืม
ๆไปเหตุเพื่อนกับในหัวเป็นเนาะ
นี่กับเพื่อนกับเจนี้เจนี่
เออฉันเจคักเนาะ เจเป็นบ่
ยันว่าเห็นคือในในหัวน้อยคอยปีอันนั้นเขาอยู่
เฮ้ยเจ๊ก็บ่เป็น
เออ
ปากโตปีแรกนะ
โอ้ยเขาไม่เฟซก็แล้ว
ปีใหม่ได้เอา หมูขางัวกันอึกทึกกินกันนี่เนาะไล่ชดอยู่แล้วว่า
โอ้ปีนี้ก็กินงัวลายโตเลยได้ปีนี้ก็ได้นะ
เราแชทมาแล้วสี่ทุ่มเนาะแชทมาห้าทุ่มเราว่า
หมูนั่นไปกินกับอันนั้นหัน
พวกมึงไม่ทำงานทำการเลยเหรอพ่อให้ยุดมือครึ่งเนาะ
อืม
ให้ยุดแต่แต่วันที่สามสิบเอ็ดเนาะฉีดยาแล้วแล้วก็ไปเลย
มันสิเกี่ยวกันเลยวันงานวันวันเขาหยุดอืม
อ๋อ
บ่เขาหยุดนั่น
เขาเฮ็ด เขาบักอันนั้นเฮ็ดพูดห้าร้อยมันก็พอกินอยู่ได้เขาบักอันนั้นเฮ็ดอันใด
ผู้ลูกคนว่ามึงมาทำงาน
ไป
เอา
บักไปสั่งเนาะก็คนบ้านอันนั้นหัน
เอา
บ่ได้พาชื่องัวมากินบ่
และจอกมาอีหยองไหม
บ้านเราบ้านเรา
บ่พางัวมากิน
บ้านเราชุริยะ
ออกกันผู้ละสองพัน สองพันนี่เอาจากตัวละหมื่นห้าคนหมื่น
งัวบ่
อือ
แต่คนละพันก็กินด้วยคืองัวปลาแก้วมื้อนั้นก็ชื่อห้าร้อยจะบ่มีมองไหวแล้วนั่นก็ได้
บ่มันงัวเฒ่ามันบ่ยัก
ก้อยเฒ่าเนาะ เฒ่าเนาะได้
ลุง ลุงเนื้อบ่มีแล้วมีแต่มัน
ง่ายง่าย ง่าย
เออ
หวาน
จักเขาปั่นยังไง
เจ้าเอาบ่ทึกอันนั้น
ฮะหวานหยิบเบียร์ให้
แม่น
เจ้าบ่ทึกกอง
ในคนหนึ่ง
กันนั้นแหล้วเขาปั่นยังไง
จะคอยกับไอ้เพิ่มบ่ยังมีแต่ชิ้นเขาว่ากระดูกหันบ่มีเอาไปเอามาเอา
เอา เอาสองรถ
เออ
บ่
บ่นี่เอาโตประมาณ
เวลาเจ้าเอาหันก็มันค่ำเลยเนาะเจ้าบ่บีบเบิ่งตัวใดมันขี้แข็งๆเจ้ามาเอาตัวมัน
แสดงกระดูกหลายบ่
ยังแกงเอาดิ
เออ บีบแข็งโป้ยังเอาอยู่แม่นแล้วน่ะกระดูกเลย
บ่พวก
เออ
ไอ้พวกปั่นกับไอ้ซีนยังทันหมด
เออ
เอาก่อนเลยดิ
จักนั่งจักยังเทร่วมอะไรแบบนี้แม่นบ่
เออแน่มาแล้ว
โอ้มีแต่ชิ้นแต่คอยมันนั้นมานแหละกับไอ้เข้มแต่คอยคนห้าร้อยบ่หลาย
ตาม นี่ก็คนห้าร้อย
โอ้ยแสดงว่า
แล้วเอิญเอิญผู้นี้มากับปอ
โทน
จากว่าหมอผู้ปั้นนั้นหยิบใช้แต่ชีนของเจ้าของพออยู่จัก
ทุก คำว่า
แล้วก็เอากระดูกปกเทิงดิถมไว้ไป
อืม เออ
ดารายังเป็นร่องเห็นยามเขาเอิญเลย
อ่ะเอา
บ่ชื่อมื้อนั้นกับบักใหญ่
มากินชิ้นว่ะ
แต่กินชิ้นแล้วแล้วมันก็ไปกันนั่นก็ไปผ่อนเตะดอกตะ
พันหนึ่งกินเทื่อเดียวหมดเลย
มีแต่กระดูก
ดอง
มีแต่กระดูกโอ้ยว่าชีน
เจ้าโดชวนยามเอิ
สิ้นสองตอนน้อยๆเนาะ
กินช่องตอน
ญมีแต่บักเชียงใต้เห็นมากินมื้อนั้นก็ได้
งัวน้อย
เออ
ใช่
ก็มือไปเอาชิ้นนั่นชิ้นหืนแก้วมื้อนั้นหั่น
เอากับมือเขาไปชิ้นเฮือนไผจะกับมือเขากินน่ะ
ดีแล้วชวนผู้นั้นไปนำกันไปผู้เดียวจะได้น้อยโอ้คือได้น้อยแท้
เมื่อกี้นั่นชิ้นหืนอ้วนนั่นหั่น อันนั้นหืนอ้วนหั่นบ่ได้ขายดอกนั่นกินที่ชู้
บ่
อันนี้ชวนน้องเคยไปนำเห็นน้ำกันยา
บ่ เต็มกระทังนะหั่น
กี่ลายโพด
กับมือ
พัก
ชีน
เขาไปนะ
น้อยดีหน่อย
เออ
ได้มือกับเฮา
มือน่ะ
เออแล้วค่อยให้บักดาวแน่ให้เขาบักนบแน่บัดนี้หั่น
นั่นได้
น้องเคยใจแห้งซี่นี่ดิตัวนั้นนะแดงฮะ
ที่บักลิงยังอ่ะบักอะไรยังอยู่นะบักโล
เออ
บ่
เออแล้วไว้ตอนเดียวไว้ให้บักลองปิงกินเฮาบ่
เอาตัวนั้นวะ
เออบักลงยังอยู่นะ
มีตู้เย็นเนาะ
คือบ่ให้เพิ่นซื้อให้
บ่ได้ตาเลียนเพิ่นบ่มื้อนี้
เออสิบอกเพิ่นนี่แน่มื้อมื้อแน่บอก
จักจัง
นี่ไว้
เพิ่นซื้อได้ตู้เย็นเพิ่นบ่มี
มีแต่น้อย
พวกเกียง
ตู้เย็น
จังหน่อย
ไตก็สิ ว่าสิบอกลุงเอ้ลุงทนซื้อให้มันอยู่ ยังแต่ก็ที่ว่าสิเมื่อบ้านบ่ยังได
เมื่อเอาเมีย
อ๋อ
ไว้น้อยหนึ่งสิบสี่พูด
เมื่อเมียลงมาบอกในโฮมันเลย
ฮะ
ขาเลือกมือนั่นแล้ว
เด้
ได้อยู่ถ้าขาลงมา
เมื่อสิบวันว่ะ
ขาขาคนตก
สิบสี่พูดบ่ต้องเนาะงัวน้อยๆเฮ็ดกี่ไร่โพดบ่เขา
ด้านเขาบ่ลงมาอันติ
ลงมาเจ้าก็รับผิดชอบแล้วเจ้าพัง
อ่าสิบเอ็ดสิบสองซื้อเนาะ
สิพูดก็โอเคแล้วงัวมันบ่ฮอดหมื่นเนาะเขาซื้อ
เบ้อ
เห็นเขาบ่ลงมาบ่ต้องรับผิดชอบเราเคยเฮ็ดเองขนาดนั้นชวนนะ
อย่างกี่ไร่แปดพัน
เออ
เออ
เดี๋ยวให้
แม่นแหละเดี๋ยว
ตายองไปแทนหน่อย
เดี๋ยวค่าเสียหายที่ว่าเชียงใต้เบิ่งเดี๋ยวเขาจ่ายให้ปีเป็นปีหน้า
อืม
เออเป็นว่าเขาบ่ลงมานะ
งามบ่ชวน งามบ่ชวนมั้ง
แบบอย่าเฮ็ดให้มันเสียชื่อเฮา
นับ เออซ้ำนี่แหละเนาะต้นไงก็
อืม
เห็นว่าทางนี้คุยกับนายหัวมันน่ะเนาะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้
อืม
อืม
คุยกับนายหัว
บ่แม่นมันสิเสียเฮาผู้พางาน
แม่นแหละ
ถามว่าผมกลับบ้านแล้วผมจะ
เจ้าบ่พัง
ฮะ
กลับมาไหมนายหัว
เจ้าบ่พัง
บ่นี่ลุง
กลับ
โอ
นี่พางาน้นั่นพางานได้บ่ให้เชียร์เขานะ
อ๋อ
โอ้แน่มาแล้ว
แบบว่า เห็นว่าจริงใจเป็นหนี้เขาเท่าไรแม่นล่ะว่าเดี๋ยวค่อยสิ
ยังบอกเอา เอาคอยคุยกับนายหัวมันน่ะ
ประมาณ
ชดเชยให้
ได้
ประมาณสามหมื่นบ่
ทั้งแล้วทีนี้
เออแบบนั้น เดี๋ยวปีหน้าอะไรในหัวหัก
นะ
ท่านนี้บอกเราตั้งแต่ต้นปีพุ่นเลยนะหัวผมจะกลับบ้านไปนี่ความตั้งใจแต่
กับผมเดี๋ยวผมทำเอง เออ บ่เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเองคือนั่นน่ะเด้อ
นี่มื้อนั้นก็บอกอีก
จะเว้ากันรถกันนั่นกับในหัวทอนหัน
ถามว่าผมกลับแล้วผมจะกลับมาไหมอยากกลับครับในหัวแต่ว่าสมมุติว่าผมไม่ได้กลับในหัวจะหาว่าผม
มันก็แม่นว่ามันบ่เคยมาปรึกษาลุงเลยว่าสิเมื่อบ้านบ่เมื่อ
นั่นแหละพอได้ยิน
โกหกมันก็อาจเป็นเรื่องของ
มีแต่
มันว่าว่าสิเมื่อบ้าน
อนาคตเนาะ
เออแน่มา
มีแต่
บางทีเนาะ
แล้ว
คนอื่นว่าให้ฟัง
เรื่องอนาคตและพอกับบ่มีผู้อยู่เฮือนอย่างที่บางที
เออแน่มาแล้ว
แล้วเฮามาอยู่บ่ทันฮอดสามเดือนสิเมื่อบ้านในได้
เออ น้องกับปันปองกับ
ก็นั่นแหละ
อยู่สวนเป็นแบบนี้ก็มี
ไปอยู่เนาะพวกนั้นชูเมียมากรุงเทพ
อืม
พวกนั้นก็ไปสรุปแล้วมีแต่สองเถ่าทั้งงัวทั้งควายทั้ง
เห็นอยู่เออว่าเป็น
บัด
ปัจจัย
ปี
เฮาเมื่อมัน
หลายอย่างเออ
ครบปีตัดทุเรียนเรียบร้อย
เทื่อได้อยู่เนาะ
เออ
แบบนี้ก็อีกอย่างอันนี้นี่เขาก็ยังบ่ทันเวทอยู่
เอาสมมุติว่าไปขอ
ฉันบ่
หน้าบาง
เมียเอา
มา
อย่างนี่กับรถไถเจ้าของมันยังจ้างคนไถว่าทั้งไถอยู่ทั้งไถ
เงินบ่มีได้หั่นไปขอปากเปล่าบ่ล่ะ
ฉันบ่มาโทร
ดำ
เออบางเทื่อเขาเอา
บอกเด้อสี่ห้าคนบ่อยู่เด้อ
ไปขอเมียเขาก็ต้องเอาหมูเอาไก่บาง
เจ้าเจ้าเจ้า
จากต้นเดือนนึง
เทื่อเขาเอา ถอกครึ่งหนึงเอาเงินใช้ถอกให้เขาบัดนี้
บ่หลายได้หมู่คู่เลย
โอ้ยช่องมือน่ะเกือบ
ฮอดบ่ลอย
ฮะ
รอดหรือบ่นี่ทั้งค่า
ฮอดบ่ลอย
เออว่างๆก็ไปเลาะ
รถทั้งคอเมียมันบ่
ก็นั่นแหละ
เล่นน้ำ
รอด
นี่แหละจะหน่อยกับพี่ต่อมาก็มาเลาะ
เออคู่มือนี่นะอย่าไป
บางเทื่อเขาว่าเอา
เล่นมาอันนั้นก็ได้
ทาง
มา
อืม
นั้นก็เอาชื่อทองไอ้
เบิ่งต่างเบิ่งต่างอันนั้นก็ได้
อืม
แต่หลังเฮือนเรามันยังกระจอกกระแจก
ทองไอ้บาทหนึงบัดนี้
เห็นว่าผู้
หรือว่าใด